อืม
ร้อนชิบหาย ร้อนสัสสัสไม่ได้แต่งหน้าเจ้าสาวมานานแล้ว วันนี้มาแต่งหน้าเจ้าสาวอีกแล้ว ดูซิวันนี้เนี่ยอีแพมจะรอดไหม
ไปแล้วสาย
ปากดีนะนะมึงอย่าเจอกู
อีกแล้วอีกแล้ว
เอาเริ่มปีอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ปีทุกวันเลยเพิ่งพูดอยู่ วันนี้เราต้องเป็นรายการล่าท้าผีแล้วล่ะ
ทำไม
เธอดูประตูสิ มันต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างหลังประตูนี้
สายแล้วจะสาวรอ
เอออีสัตว์สายก็สาย แต่ไม่น่ากลัวเลย เราก็จะมาแต่งหน้าให้ลูกสาวนะคะ ซึ่งเป็นลูกสาวที่จองงานแบบไฟไหม้มาก ซึ่งวันนี้อ่ะกูบอกว่ากูจะไม่รับงาน เออ วันนี้เราจะพักนะ
อืม
สรุปน้องบอกว่าพี่คะหนูจะแต่งงานค่ะ เราก็เลยรับงาน ซึ่งวันนี้มีอยู่งานนี้งานเดียว เพราะงานอื่นเราแคนเซิลไปหมดแล้วนะคะ
อืมไม่ได้ cancel หรอครับไม่มีแล้ว
พี่ อีดอก
<laughs>
<laughs> เอาความจริงมาเผยทำไมนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้มาแต่งหน้าดาราสาว ดาราดัง ชื่ออะไรคะลูก ชื่อน้องนุ่นใช่ไหมนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมเจนนุ่นโบค่ะ เจนค่ะ นุ่นค่ะอ่ะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเจ้าสาวจะร้องเพลงพิเศษให้เจ้าบ่าวดูด้วยนะคะสำหรับเจ้าสาวของเราตอนนี้เนี่ยเป็นเกอิชาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> โดนอีช่างผมแกงแล้วนะคะลูก <laughs> น้องนุ่นบอกว่าหนูไม่กลัวเข้มค่ะ
อื
เอ
ม
อ ถูกใจกูแล้วแหละ เจ้าสาวเนี่ยโครงหน้าค่อนข้างสวยแล้ว เราก็จะลงให้แบบว่าเยอะเหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้บางไม่ได้ใส ขอเป็นว่าเยอะเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เรากลัวลูกค้าไม่คุ้มนะคะ อืม แต่งไปก่อนค่ะ เดี๋ยวอ่อนเองนะคะ เรานัดกับเจ้าสาวนัดบ่ายสองนะคะ แล้วก็ให้เสร็จเนี่ยก่อนสี่โมงเย็น หนูจะรีบไปไหนแล้วลูก
<laughs>
ฮะคนนัดก็กินกันห้าโมงเย็นหกโมงเย็นไม่ใช่เหรอลูก ไปรอรับซองที่ลานจอดรถเหรอลูก ฮะทำไมรีบจังเลยคะ
ทีมงานเขาจะมาบีบก่อนแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อสรุปอี organize
<laughs> เจ้าเก่า
สรุปเป็น organize นะคะ
แล้ว organize มาหรือยัง
ยัง
<laughs> organize บอกว่าต้องรีบแล้ว
<laughs> แต่
organize มาหรือยัง
ยังเขาบอกว่าแขกมาแล้วแบบว่าญาติญาติกระตือรือร้นกันไง กระตือรือร้นรีบมา กลัวไม่มีโต๊ะนั่ง ของหนูเป็นบุฟเฟ่หรือว่าเป็นอะไรคะลูก
โต๊ะจีน
โต๊ะจีนนะคะ ซึ่งหมายความว่ามึงแดกกันให้พออย่าขอเพิ่ม <laughs> นะคะ เพราะบางทีเนี่ยกูไปงานเนี่ย เจ้าสาวเนี่ยบวกเผื่อไว้เลยนะคะ นัดบ่ายสองกูมาบ่ายสองครึ่งอะไรอย่างเงี้ย เจ้าสาวก็เลยนัดเร็วนิดนึงนะคะเผื่อ MadamPam late นะคะเพราะรู้ค่ะเวลากระเทยบวกไปเลยค่ะครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง
อืม
นะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณสีผิวไม่เรียบหรือว่าอาจจะมีรอยสิวรอยแผลเป็นหรือว่าอาจจะมีหลุมสิวหรือว่ารูขุมขนกว้างเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้แต่งหน้าแบบเนื้อ matte ถ้าเกิดว่าเราเป็นเน้นเงาๆเนี่ยมันจะทำให้รูขุมขนยิ่งดูกว้างนะคะซึ่งเมื่อตะกี้เนี่ยเราสื่อสารกับเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งพลังจิตจุดธูปเพราะเจ้าสาวไม่พูดเลยนะคะเราส่งพลังจิตไปให้เจ้าสาวแล้วบอกว่าน้องครับพี่ขอแบบว่าแต่งหน้าเนื้อ matte นะคะน้องตอนนี้นั่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งให้กูแต่งเลยนะคะน้องก็บอกโอเคค่ะพี่อะไรอย่างนี้ไงเพราะเจ้าสาวบางท่านเนี่ยบอกว่าพี่คะของเงาวาวฉ่ำๆน้ำชุ่มน้ำแต่บางทีหน้าน้องไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยกูเกือบตบกับลูกค้าแล้ว
ทำไม
เขาอยากได้หน้าเงา
อือหือ
อีดอกไปปุ๊บเมือกจ้ะเป็นสังขยาเลยนะคะลืมถามไปงานหนู outdoor หรือว่าในห้องแอร์คะ
ในห้องแอร์
ในห้องแอร์นะคะ โอเคผ่าน รอดแล้วลูกเอ้ยสักครู่นี้เราถามเจ้าสาวปกติหนูน้ำตาไหลไหมคะเจ้าสาวบอกไหลค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอยากจะบอกเจ้าสาวทุกท่านเลยว่าเออมึงอยู่กับพ่อกับแม่มาเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยร้องไห้แต่วันแต่งงานพอมีผัวปุ๊บจะร้องไห้คืออะไรมันเป็นเกียรติศักดิ์ต่อวงตระกูลนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องดีใจว่าจะมีผัวเป็นของตัวเองแล้วนะคะเพราะว่าเพื่อนพี่เนี่ยไม่กล้าเลยที่จะเปิดตัวผัวนอกจากวันแต่งงานนะคะคบกันมา
อืม
ห้าหก ปีเนี่ยไม่กล้าเพราะอะไรรู้ไหมคะกลัวโพสต์รูปแล้วซ้ำกับเพื่อน
อืม
อีแจ๊ดเนี่ยไม่กล้าโพสต์รูปผัว ถามเพราะอะไรกลัวซ้ำกับของเพื่อน <laughs> นะคะหนูจะมีเป็นของตัวเองและน้ำตาจะไหลใช่ไหมลูก วันนี้หนูสัญญากับพี่ได้ไหมคะว่าหนูจะไม่ร้องไห้ ได้ใช่ไหมคะ
นะ
ค่ะนะคะน้องสัญญาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเออขอบัตรประชาชนเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยค่ะกลัวขนตาหลุดกลางงาน
อืม
<laughs> นะคะ เอาละค่ะเราขอสรรเสริญแล้วก็ชื่นชมเจ้าสาวเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากเจ้าสาวจ้างเราโดยที่ไม่เคยเห็นผลงานเรา
เย
เย้
้
แล้วก็ไม่รู้จักเราด้วย
เฮ
เอ๊
้
และที่สำคัญไม่รู้กิตติศัพท์ของ MadamPam เลยนะคะแล้วถาม้ว่าเห็นผลงานไหมก็ยังไม่เห็นถามเพราะอะไรเชื่อเพื่อนนะคะ
โอ อืม
เพื่อนชื่ออะไรคะลูก ไม่กล้าบอกนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าเจ้าสาวเนี่ยจะดูกระจกแล้วเนี่ย
จะหงายหลังไหม
จะหงายหลังจะชมหรือจะด่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยจะได้คบต่อถึงซีซั่นหน้าไหม
<laughs>
วันนี้นะคะเราแต่งหน้าเจ้าสาวแบบมีความสุขมากเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเจ้าสาวก็นั่งเนี่ยขาหุบอยู่ดีๆนะคะ ตอนนี้บานออกข้างนอก <laughs> ด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนอีกายก็นู่นดูผมนะคะคุณวิทย์
อื
นี่ผมจริงนะ
ม
ยังไม่มี hairpiece นะ ผมจริง ผ่านมาคือบอกว่าสวยมาก เจ้าสาวเนี่ยเดินเข้างานเนี่ยหันหลังไปนะคะ ไม่ต้องหันหน้ามาเลย
<laughs>
เพราะว่าอะไรผมสวยกว่าหน้านะคะ
อืม
กรุณาหันหลังไปเลยค่ะลูก หนูไม่ต้องหันหน้ามานะคะ หนูจะ
ถอยหลังเข้างานแล้วหนึ่ง
ถอยหลังเข้างานค่ะ แล้วพอเวลาเจ้าบ่าวเรียกก็หืมแล้วก็หันหลังให้นะคะ เจ้าบ่าวก็จะได้รู้สึกว่าเออ สวยจริงๆ คิดไม่ผิดแล้วที่จ้าง MadamPam มาแต่งนะคะ <laughs> ตอนนี้รู้จัก MadamPam หรือยังคะ หนู search Google นะลูกนะ <laughs> แล้วดูว่าเขาด่าพี่ว่า วันพิเศษของหนู มันต้องมีอะไรที่ตื่นเต้นที่สุดเนี่ยแหละค่ะ แต่งหน้าโดยไม่ให้ดูกระจกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ น้องก็บอกเมื่อเช้าเนี่ย ช่างแต่งหน้าแต่งหน้าเงียบกริบเลยค่ะ เงียบกริบมากไม่ได้เล่นตลกอะไรให้ดูเลยนะคะ
อืม
เจ้าสาวเมื่อเช้าต้องง่วงไหมคะ หลับไหม ไม่หลับนะคะ
แต่ตอนนี้จะหลับ
ตอนนี้จะหลับเพราะอีดอกรำคาญ เมื่อเช้าอะไม่หลับเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะ
ช่างเอาไดโขกหัว เราถามเจ้าสาวบ่อยมากว่าเออเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง เจ้าสาวก็แบบ เออไม่ได้ถ่ายรูปเลยอะค่ะอยู่ใน ไอ จี ก็เลยแบบถามประมาณ สามสี่ รอบแล้ว น้องเขารำคาญ น้องก็เลยบอกว่าอ่ะกูเปิดให้มึงดูแล้วมึงจะได้ไม่ต้องถาม
อืม
เมื่อเช้าหางมาไง เดี๋ยวเราทำผมให้น้องเนี่ย แบบกึ่งฟาร่านิดนึงให้ผมใหญ่นิดนึง
อืม
แล้วหลายคนก็ชอบเมาส์ไงทำผมอะไรใหญ่โตมโหฬารเนี่ยเหมือน MadamPam เนี่ยยีผมเยอะอะไรอย่างเงี้ย มึงต้องเข้าใจด้วยชุดเจ้าสาวเนี่ยพองก็พอง
ว่า
เจ้าสาวหน้าก็อิ่มเอิบ
อ่า
แล้วมึงจะให้รวบผมตึงอีก เจ้าสาว
ก็เขาจะเอาอ่ะทำไมเราก็เขาจะเอา
ไม่ใช่เจ้าสาวจะเอา อีพวกคอมเมนต์นี่เข้าใจปะมึงจะให้เจ้าสาวกูเป็นนกเพนกวินหรือไง ตัวใหญ่ๆหัวเล็กๆนั่นน่ะฮะ
<laughs>
มึงคิดว่าอะไร มึงจะให้เจ้าสาวกูเป็นนกเพนกวินเหรอ หนูอยากเป็นนกเพนกวินไหมลูก ไม่นะคะ ถามตกลงกับเจ้าสาวแล้วอีสัตว์พูดมากเม้นเยอะเหมือนคนจ่ายตังค์เลยนะอีดอกทอง
อืมดูซิคนทำผมทรงเนี่ยหม้อแม่นาคโกรธแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกที่เห็นอย่างเงี้ยทำผมทรงนี้แล้วดูฉลาด
ทำไมจ๊ะ
เหมือนในสมองเยอะ
เหมือนมีสมองเยอะ แต่จริงๆอ่ะขี้เลื่อย <laughs> หนูหนูดูพี่ฉลาดไหมคะ <laughs> ดอกเจ้าสาวยังไม่พูดเยี่ยอะไรเลยนะคะหัวเราะ
อืมได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ฉลาด
ศูนย์จุดเก้า
เยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ พ่อกูโดนเรียกเข้าห้องปกครองตลอดแหละ
<laughs>
เป็นไงล่ะโกเฮงได้ยินแล้วสะเทือนไหมล่ะ
อืม
ดีนะคิดไปก่อนแล้ว อ่ะเจ้าสาวคะอีตัวต้นเรื่องมาแล้วนะคะเราอยากจะถามเจ้าสาวว่าอ่าเนี่ยเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายคุณวิทย์ถ่ายเนี่ยอีตัวต้นเรื่องอีตัวต้นเรื่องตัวเชียร์
อ่า อ่า
นะคะซึ่งเขาเป็นแฟนคลับเราตั้งแต่มีคนติดตามแค่หนึ่งคนนะคะน้องเขาสู้ตายมากเลยซึ่งมาตรงนี้เนี่ยไม่ได้มาให้กำลังใจเจ้าสาวแต่มาขอของแถม นะคะ
หลังกล้องได้หน้ากล้องไม่บอกไม่ดีไม่ดี
หลังกล้องได้ อ่าไม่ใส่แมสแล้วไม่มีใครจำได้หรอกลูกแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาแนะนำเจ้าสาวก็เชื่อแนะนำมากี่อย่างเจ้าสาวก็เชื่อกูก็ไม่เข้าใจมากเลยวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะคบกันต่อไหมหรือเลิกคบนะคะท่านผู้ชม
ไปดูจากผมเนี่ยยังไม่ทันจะเสร็จเลย
อ่ากูบอกแล้วเห็นปะล่ะข้างหลังสวยกว่าข้างหน้า เดินหันหลังไปเลยนะมึงเข้างานเนี่ย
โอ้ยดีงามทั้งชุดทั้งผมเป๊ะเป๊ะจริง
อ่า ทั้งชุดทั้งผมแล้วหน้ากูล่ะ
หน้าด้วยไงชุดผมหน้ายังพูดไม่จบเลย
อ๋อหน้าด้วย ยังพูดไม่จบนะคะ เอาละค่ะณขณะนี้นะคะเจ้าโอ้ยตายแล้วอีดอกอยู่ตั้งนานไม่ยิ้มไม่คุยกับกูด้วยนะคะตอนนี้พอแต่งหน้าเสร็จยิ้มออกกันเสร็จแล้วนะคะยิ้มสู้กล้องเดี๋ยวเราจะให้เจ้าสาวเนี่ยมาดูว่าการแต่งหน้าเนี่ยที่อีนี่บอกการันตีว่าดีเนี่ยจะสวยจริงไหมนะคะ
เสร็จแล้วไง
จริง
ใจเย็นๆนะคะอาถือค่ะ ถือค่อยๆดูค่ะ อ่า อีดอกทำไมเงียบคะ
ช็อกช็อก
อ๋อช็อกอยู่ช็อกอยู่
ช็อกตัวเองอยู่ค่ะ
สวยใช่ไหมคะ ชอบไหมคะ
อืม
ชอบอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าสาวไปแต่งตัวแล้วลงตัวแล้วจะได้ผ่องครับ
ใช่ชุดก็สวย
จะให้ลงตรงลงตัวทำนู่นทำนี่สัตว์ผมยังไม่เสร็จเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะตอนแรกกะว่าดิวงานไงแต่งเจ้าสาวอย่างเดียวนะคะมานั่งรอของแถมอยู่ตรงกูแถมจริงๆนะคะแถมแต่แถมนะที่นี่เก็บตังค์นะคะที่หลายๆรอบไงบอกอุ้ยเติมให้พี่หน่อยเติมให้พี่หน่อยพอกูบอก สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ปุ๊บหยุด เงียบแต่ตอนนี้เนี่ยเราบอกไว้เลยว่าอันนี้อีนี่กล้าจ่ายกูก็กล้าแต่งนะ <laughs> รายงานตัวนิดนึงค่ะลูกหนูชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อหมดค่ะ
คุณมด
น้องมอสนะคะอ่าลืมตาค่ะโอ้ยติดสติกเกอร์ปุ๊บสวยเลยอีดอกไม่ต้องทำเหี้ยอะไรแล้วล่ะ ไม่ต้องแต่งแล้วนะคะ
พื้น พื้นดีพื้นดี
<laughs> ทุนมาเยอะเดี๋ยวเราจะมาเสกน้องมอสแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะเราจะไม่แต่งตอนขั้นตอนการแต่งเดี๋ยวคลิปยาวเปลืองเมม
ใช่ค่ะดี
<laughs> ดีแล้วนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะน้องมอสนะคะซึ่งมารอของแถมอยู่นานเราก็แถมให้เรียบร้อยแล้วเราจะให้น้องมอสดูกระจกนะคะ
รอของแถม
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะถือ
อันนี้ระดับของแถม แน่
เงยหน้าสิลูกเงยหน้าเออ
สะพรึงมากนึกว่าแม่เจ้าบ่าว
<laughs> สะพรึงมากคิดว่าแม่เจ้าบ่าวนะคะ
สรุปเธอแต่งหน้าให้ยังไงเนี่ยฮะ
ไม่กลัวแต่งหน้าเด็กแต่ผมทำผมมาอีกาย
ครับ
อ๋อความฝันผมยาวเป็นจริงแล้วหนึ่ง
นะ ซ้อมดึงผมแล้วหนึ่ง
อ่ะอยากรู้มันยาวแค่ไหนเอาไป
ซ้อมดึงผมแล้วหนึ่ง
อ่าซ้อมดึงผม
ซ้อมดึงผมแล้วหนึ่ง
พอใจไหมที่นี้
ดีงาม
แก้อีกไหม
ไม่แก้แก้ยังไงถามก่อนแก้คือกลับบ้านไปสาม
<laughs> อีดอกเหี้ยแน่นมาขนาดนี้นะคะ
หันหน้ามาด้านนี้
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการแต่งหน้าที่เงียบที่สุดนะคะคุยกับเจ้าสาวเจ้าสาวก็ไม่คุยกับกูนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้เจ้าสาวมีความสุขมากๆนะคะเจ้าสาวชื่ออะไรนะคะ
โทษนะคะ
นุ่น <laughs> เจนนุ่นโบมาแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนตบมือให้ด้วย
ตบมือให้ด้วยนะคะเหมือนขึ้นเวทีอยู่กูเป็นพิธีกร